ปัจจุบันอิหร่านได้เพิ่มความเข้มข้นของยูเรเนียมให้มีความบริสุทธิ์ถึง 60% ซึ่งสูงกว่าขีดจำกัด 3.6% ที่กำหนดไว้ ขาดขั้นตอนทางเทคนิคเพียงเล็กน้อยจาก 90% ที่จำเป็นสำหรับผลิตอาวุธนิวเคลียร์ อิหร่านมักจะขู่ลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกบ่อยครั้ง และระดับความเสริมความแข็งเข้มข้นของยูเรเนียมของอิหร่านนั้นสูงเกินกว่าที่จำเป็นสำหรับการใช้ในพลเรือน อเมริกาถอน B-2 Spirit 6 ลำกลับบ้านด่วน สับขาหลอกให้อิสราเอลถล่มโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันดูบ้างท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีความชัดเจนเรื่องเดียวก็คือเมื่อวานนี้มันมีการประชุมตัวแทนของอเมริกานะครับสตีฟ วิตคอฟเนี่ยครับตัวแทนของทรัมป์ที่มีการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเกิดขึ้นที่อิหมานและดูเหมือนว่าการเจรจาเมื่อวานนี่แหละครับไม่มีผลอะไรเป็นชิ้นเป็นอันและดูเหมือนว่าอเมริกาก็ไม่ได้การแสดงความกดดันอะไรมากมายต่อทางการอิหร่านในเรื่องของโครงการนิวเคลียร์แต่ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีรอยร้าวเล็กๆเกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับอิสราเอลโดยเฉพาะเนทันยาฮูกับทรัมป์นี่แหละครับดูเหมือนว่าหันข้างให้กันดูเหมือนว่าไม่ค่อยสนิทเหมือนเดิมแต่เหตุการณ์ที่เรากล่าวมาทั้งหมดมันอาจจะเป็นแค่ภาษากายแต่เบื้องลึกเบื้องหลังมันอาจจะอุดมไปด้วยแผนการอันยาบยนแผนการอันแยบยลมากมายที่อาจเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยแหละครับอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขากำลังหลอกเราอยู่ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่กลุ่มนักรบฮูตีนี่แหละครับประกาศการ
في آخر الكلمة لا يفوتنا أن نتوجه
ยอมแพ้ กับอเมริกาพร้อมกับส่งสัญญาณการหยุดโจมตีกองเรือบรรทุกเครื่องบิน
إلى كل الأرضين، الإيماني والعالم والإسلامي،
และรวมถึงผล ประโยชน์อเมริกา
بالنصح لهم والتذكير لهم بمسؤوليتهم
และอาจรวมถึงกองเรือ พาณิชย์ต่างๆที่ใช้บริการเดิน
تجاه ما يحصل من توتر كبير جدا بين الهند وباكستان.
เรือ ในพื้นที่แถบทะเลแดงสิ้น สุดลง
هناك تحريض أمريكي للهند ضد باكستان.
นะครับเว้นไว้เฉพาะอิสราเอลและก็ผู้สนับสนุน
ينبغي أن يكون هناك جهود كبيرة لاحتواء هذا التوتر
ของอิสราเอลซึ่งมันก็คงหนีไม่พ้นอเมริกาอยู่ดีนี่แหละครับแต่การที่กลุ่มฮูตีนั้น
والسعي لإفشال المساعي الأمريكية
ยอมหมอบให้ กับอเมริกาและจะไม่
إثارة حرب كبرى مدمرة ما بين الهند وباكستان.
และแต่จะยังทำลายเฉพาะทำสงครามกับอิสราเอลต่อไปเท่านั้น
بدأت مساعي إيرانية محمودة، يفترض أن يكون هناك مساعي أكبر وأوسع
อาจจะเพราะว่า ไม่ต้องการเปิดศึก หลายด้านกับทั้งอเมริกา
لاحتواء هذا التوتر،
และอิสราเอลพร้อมกันทั้งสองทาง
لأن الأمريكي له مآربه وأهدافه
หลังจาก ที่ถูกถล่มจากทั้งอเมริกาอย่างหนักตั้งแต่
من إثارة مثل هذه الفتن والمشاكل الكبرى.
15 มีนาคม ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับเกือบจะ2เดือนแล้วนะครับที่ถูกถล่มอยู่จนถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่มีการยอมไม่โจมตีกับอเมริการวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่การโจมตีจากกองทัพอากาศอิสราเอล2ครั้งติดกันใน 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะสนามบินซานาในเยเมนนี่แหละครับที่มันถูกถล่มอย่างหนักโดยเฉพาะลานจอดเครื่องบินและรันเวย์ความเสียหายอย่างหนักที่มันเกิดขึ้นมันจึงทำให้เครื่องบินที่อยู่ในลานจอดนี่แหละครับมันถูกพังถูกไฟไหม้ไปหลายลำรันเวย์ใช้การไม่ได้จนต้องประกาศยอมแพ้ต่ออเมริกาเพราะว่าไม่ต้องการเปิดศึกหลายทางทั้งอเมริกาและอิสราเอลซึ่งการยอมแพ้ต่ออเมริกากระทันหันนี่แหละครับรวมถึงอาจมีสัญญาณบางอย่างที่มันส่งมาจากอิหร่านให้ยุติการทะเลาะกับอเมริกาอันเนื่องมาจากว่าการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ของอิหร่านอเมริกานั้น มันยังคาราคาซังอยู่ในช่วงลูกผีลูกคนจะไปต่อก็ไม่เสร็จจะถอยหลังก็ไม่ยกเลิกกลายเป็นว่าเจรจากันไปไม่มีความคืบหน้าใดๆในเหตุการณ์ล่าสุดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยอิหร่านนี่แหละครับยังคงต้องการมีอยู่การมีอยู่ของโครงการนิวเคลียร์ต่อไปขณะที่อิสราเอลนี่แหละครับชัดเจนเลยนะครับว่า ต้องการโละและทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านให้หมดจดให้สะอาดราบคาบเกลี้ยงเกลาไม่ให้มีเชื้อไฟต่อในการที่จะพัฒนาโครงการต่อขณะที่อเมริกาดูเหมือนสับสนในตัวเองพูดไม่ตรงกันวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างกลายเป็นว่าอเมริกาสร้างความสับสนให้ทั้งอิสราเอลและก็อิหร่านว่าอเมริกาต้องการอะไรกันแน่การเจรจาล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันจึงไม่มีความคืบหน้าใดๆและยังคงจะมีการเจรจาต่อไป ในรอบที่5ซึ่งก็ยังไม่กำหนดเวลาว่าจะเกิดขึ้นที่ใดเวลาใดท่ามกลางกระแสความไม่ลงรอยกันอเมริกาอิสราเอลนี่เลยครับ ที่ทรัมป์นั้นดูเหมือนมองว่ากำลังถูกเนทันยาฮูจูงจมูกอีกครั้งต่อจากปูตินและทรัมป์เองก็ออกมาแสดงอาการหงุดหงิดอย่างมีอารมณ์นะครับว่าไม่ชอบต่อท่าทีของเนทันยาฮูที่มีอำนาจในการตัดสินใจเหนือกว่าอเมริกาโดยเฉพาะเรื่องการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยแหละครับหลังจากผ่านวันที่ 5 พฤษภาคมมาอันเป็นวันสุดท้ายที่ทรัมป์นี่แหละครับยื่นข้อเสนอให้คาเมเนอีต้องตัดสินใจเรื่องการยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ท่านผู้ฟังครับอิสราเอลนั้นต้องการถล่มโครงการนิวเคลียร์โดยเฉพาะช่วงนั้นนี่แหละครับติดเครื่องรอแล้วนะครับหลังจากที่ถล่มกลุ่มฮูตี2ครั้งติดใน 24 ชั่วโมงแต่ดูเหมือนว่าถูกทรัมป์นี่แหละครับเบรกอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองหันข้างให้กันในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยระหว่างทรัมป์และอิสราเอลนั้นอาจถูกกุขึ้นมาก็เป็นไปได้ซึ่งเป็นช่วงจิตวิทยาก่อนที่จะเกิดการโจมตีหรือว่าสงครามเต็มรูปแบบกับอิหร่านสหรัฐนั้นเคยใช้กลยุทธ์นี้มาแล้วหลายครั้งนะครับในทุกสงครามโดยเฉพาะในยูเครนนี่แหละครับที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อพวกเขานั้นเล่นกับปูตินหลายครั้งด้วยการเจรจาและข้อตกลงบางประเภทก่อนที่จะยกระดับความรุนแรงขึ้นหรืออาจจะหมายความว่าอเมริกานั้นกำลังส่งสัญญาณไปยังอิหร่านเพื่อโน้มน้าวให้อิหร่านนั้นละทิ้งโครงการนิวเคลียร์ทั้งหมดก่อนที่จะโจมตีแต่ความคิดที่ว่าทรัมป์จะละทิ้งอิสราเอลนั้นดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระนะครับและจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้บางทีนั้นอาจจะเป็นเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าอิสราเอลนั้นเป็นฝ่ายเริ่มดำเนินการกับอิหร่านเพียงลำพังฝ่ายเดียวเพื่อที่นิ้วหัวแม่มือจะถูกชี้ไปที่เทลอาวีฟไม่ใช่ที่วอชิงตันจากนั้นสหรัฐก็จะสามารถปกป้องทรัพย์สินในภูมิภาคจากการรุกรานอิหร่านของอิสราเอลได้และดูเหมือนว่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันเรียกได้ว่า เป็นความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์และต้องการสร้างความสับสนให้ศัตรูและหากการสนับสนุนจากกองทัพและหาการสนับสนุนจากกองทัพนี่แหละครับเพื่อโน้มน้าวพวกเขาว่าทรัมป์ยังคงเป็นคนรักสันติแม้ว่าทรัมป์นี่แหละครับจะไม่มีทางเลือกอื่นแต่ก็ต้องปกป้องอิสราเอลในกรณีที่อิสราเอลนั้นถูกโจมตีตอบโต้ ท่านผู้ฟังครับอิหร่านเองในปัจจุบันนั้นก็พยายามสุดฤทธิ์ในการปกป้องโครงการนิวเคลียร์และอาจจะใช้โมเดลแบบยูเครนนี่แหละครับในการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับมีการเชิญให้อเมริกาเนี่ยครับมาร่วมลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รวมถึงลงทุนในการขุดเจาะน้ำมันในทะเลสาบแคสเปียนเพื่อหวังเอาผลประโยชน์นี่แหละครับมาหลอกล่ออเมริกาให้สนใจเหมือนที่ยูเครนทำสำเร็จมาแล้วในการแบ่งปันแร่หายากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจทำให้อิสราเอลนี่แหละครับไม่กล้าโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถ้าอเมริกามาร่วมทุนเหมือนที่ยูเครนกำลังจะได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาจากการที่มีสัญญาแบ่งปันแร่ธาตุหายากที่เกิดขึ้นการที่อเมริกาเนี่ยนะครับไม่กดดันผลการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารวมถึงการที่อเมริกาเนี่ยนะครับถอนเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-2 Spirit ทั้ง 6 ลำนี่เลยครับออกจากฐานทัพอากาศดิเอโกกาเซียกลางมหาสมุทรอินเดียตอกย้ำถึงการกระทำดังกล่าวของอเมริกานี่เลยครับแม้ว่าจะยังคง B-52 4 ลำไว้ก็ตามแต่การถอน B-2 ทั้ง 6 ลำครั้งนี้นะครับอาจจะเพื่อนำกลับไปซ่อมบำรุงหลังจากใช้งานถล่มกลุ่มฮูตีอย่างหนักก็เป็นไปได้และอเมริกานั้นอาจนำฝูง B-2 ฝูงใหม่ มาประจำการที่สนามบินแห่งนี้ที่ดิเอโกกาเซียนั้นวันไหนก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครคาดเดาใจของทรัมป์ได้ ตอนนี้ก็ได้แต่เดาใจของทรัมป์อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันคงลำบากว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับอิหร่าน ท่ามกลางแผนสับขาหลอกกับอิสราเอลในปัจจุบัน รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายทั่วโลกเนี่ยเลยครับ บางทีหลังจากเหตุการณ์ที่เอเชียใต้สงครามแขก อินเดียปากีสถานมันสิ้นสุดลง มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สงครามในตะวันออกกลางก็เป็นไปได้ นั่นก็คืออิสราเอลโจมตีโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน โดยที่อเมริกานั้นได้จังหวะถอยพอดี ถอยออกมาเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อไป ถ้าเผื่อสถานการณ์สงครามมันเริ่มขึ้น เพราะอเมริกามองความเคลื่อนไหวต่างๆ เป็นผลประโยชน์กับอเมริกาทั้งนั้นแหละครับ โดยเฉพาะตอนนี้อเมริกากำลังกอบโกยเงินทองทรัพย์สินมากมาย จากตะวันออกกลาง โดยเฉพาะซาอุนี่แหละครับ กลายเป็นเจ้าบุญทุ่มล่าสุดที่มีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ครั้งมโหฬารแถมเป็นการซื้อเงินสดๆอีกด้วย
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ